มาวัดสมานต้องมากินข้าวกี่เจ้านี้นะครับ อร่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย ไม่จักบาท
ไม้ละ10 บาท
โอ้ไม่บักใหญ่เลย สุดยอด
เดี๋ยว
ข้าวกี่ที่วัดสมานนะครับ คนอีสานเขาจะไปอยู่ภาคไหนเขาก็ต้องกินข้าวกี่ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ข้าวกี่นี่แซ่บหลายครับ มาวัดสมานกันมีข้าวกี่กินเด้อพี่น้อง ซื้อมาสามไม้ครับไม้บักใหญ่เลย คนบ้านข่อยนะไปอยู่ไสก็กินข้าวกี่เด้อ ข้าวกี่วัดสมานแซ่บบ่ลองชิมมันกันนะ แซ่บจนเนื้อแตก มากินน้ำกันครับ ข้าวกี่กับน้ำโค้ก เข้ากันเข้ากัน กินข้าวกี้ไปแล้วก็กินน้ำโค้กตาม
เกาเหลาค่ะ
โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวไว้ ว่าลูกไก่ทองนำโชค
เหรอว่าลูกไก่ทองเฮ้ยแปลกๆว่ะ ต้นโตมันจะเป็นใบประมาณนี้นะครับ เออ โอ้โหบอนไซมะพร้าวนะครับ
จ้าบอนไซมะพร้าวจ้า
กว่าจะทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย สุดยอดเลย
ต้นแรกอะปีกว่าแล้วอายุ
ต้นนี้ละ
ออกไปจริงแล้วไง ไม่ซื้อมาไปกินเลยใช่ไหม
สวยจริงๆเลย
9 เดือน
ครับผม
อันนี้9 เดือน
อันนี้9 เดือน
8
8โอ้8 เดือนก็
อันนี้82
สวยมากๆเลย
เคยมีถึง85ผมอะ
ครับ ใครอยากได้บอนไซมะพร้าวนะครับ
เจ้าเดียววัดสมานครับ
ครับที่วัดสมานนะครับ ใครดูช่องฟ้าน้อยพาเที่ยวอยู่ก็ มาได้ครับที่วัดสมานนะครับโอ้โหอลังการครับ ไม่น่าเชื่อว่าทำได้เจ๋งมาก มีผักผลไม้พื้นบ้านเยอะแยะเลยนะครับ มาเมืองแปดริ้วก็ต้องปลาแดดเดียวนะครับ ปลาแดดเดียวเยอะแยะเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นขนมไทยนะครับ ขนมตาลนะครับ มะนาวพื้นบ้านนะครับมะนาวแป้นน้ำแบบเยอะมากนะครับถุงละ50 บาทครับ ผักพื้นบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ที่ตลาดวัดสมานนะครับ ผักพื้นบ้านเยอะแยะเลยครับน่ากินมากๆครับ ไปสิพามาเบิ่งของกินของฝากด้วยครับเด้อ มาเที่ยววัดแล้วไหว้พระขอพรพระพิฆเนศไหว้พระประธานในอุโบสถแล้ว ก็มาเบิ่งของกินของฝากครับมีฮอตไข่เป็ดครับ ของกินของฝากเยอะแยะมากมายเลยครับ โอ้ร้านนี้สะดุดตาครับผักก็ยังคือหลายแต่ว่ามันตลาดไทยเคลื่อนที่มาบ่นี่ ว้าบักม่วงก็หลาย ว่ามันตลาดไทยบ่ละเมืองทรงเนี่ย ผักเพิ่นก็บ่ได้แพงครับ เพิ่นขายกำละ20 บาทครับโอ้ผักเพิ่นหลายครับบักม่วงมันก็น่ากินแต่บัดนี้ ม่วงสีทองเนาะ โอ้คนหลายแฮงครับ ผักเพิ่นก็หลายหลายครับ ไป เข้ามาข้างในนำกันครับมาเบิ่งผักครับโอ้เบิ่งของฝากของต้อนเด้อครับเด้อ มาไหว้พระขอพรแล้ว ก็มาซื้อของฝากของต้อนครับ โอ้ผักคนหลายแห้งครับ ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองเคลื่อนที่เด้อครับเด้อมาลำ วัดอยู่วัดสมานเด้อครับ หอมแดงบ่นี่มาจากศรีสะเกษหรือมั้ง มีหอมแดงมี กระเทียมครับมะขามเปียกก็มีครับโอ้หลายแห้งครับไป เอาบรรยากาศให้เบิ่งคร่าวๆด้วยครับเด้อ เข้ามาไหว้พระขอพรแล้วก็มาซื้อของฝากกลับบ้านครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ หุ่นกระเทียมหัวบักใหญ่ครับ ของฝากของต้อนเพิ่นบ่อึดบ่อยากเด้อครับมีพัดลมมีหมวกมีหยังเต็มไปเบิดครับบาดเป็นสะสะอ่อนครับอยู่บ้านข่อยบ่มีเด้อครับ บ้านข่อยธุรกันดารแห้งครับ อยู่วัดนี่ของกินของฝากของต้อนเพิ่นหลายแห้งครับ เป็นแต่สะอ่อนเนาะ อันนี้เป็นขาออกเด้อครับเด้อ ผลมีหดหมดเอกครับ โอ้ยหมดเอก